ค่ะมาพบมาปอคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มายางตลาดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันกับมายางหางยางเลาะตลาด หายางเลาะตลาดว่ามันมีหยังแหน่ร้านตลาดร้านนี่มันแปลกตาบ่ ค่ะอันนี้ก็เป็นร้านรองเท้าค่ะพี่น้องรองเท้า อุ้ยหลายอันหลายแนวรองเท้าคุณ อันนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้าค่ะพี่น้องค่ะ ร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าหน้าแพรของใช้ของสอยค่ะพี่น้องเสื้อกันฝอกกันฝนมีเบิดค่ะพี่น้องพุ่น ว่าพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บาดนี้เป็นของไทยบ้านค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าแม่นหยังแน่นี่ แม่อันนี้แม่นน้อหยังนี่แม่ อันนี้แม่นน้อหยังเนี่ย
อันนี้ว่าอันนี้อันเขามินคืน
อันนี้ขมิ้นว่าซั่นค่ะพี่น้องอันนี้เป็นขมิ้นคืนอันนี้เป็นสินค้าของไทยบ้านค่ะพี่น้องเป็นของยายเป็นของยายเฒ่าแล้วมาขายค่ะพี่น้อง
อันนี้วานลิสดวง
ใส่แม่ลัน
อันนี้วานลิสดวง
อันนี้
อันนี้อันวานมดลูก
วานลิซี่ดวงว่าซั่นค่ะพี่น้องอันนั้นวานชักมดลูกอันนี้เป็นสินค้าของไทยบ้านค่ะพี่น้องของผู้เฒ่า
อันนี้ได้บักเดือย
อันนี้ในบักเดือยว่าซั่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นของพื้นบ้านค่ะพี่น้องเป็นของพื้นบ้านนี่ในบักเดือยบักทั่วหยังแน่นี่แม่
บักทั่วปีเฮานี่ล่ะ
บักทั่วปีในดำๆนี่ทั่วปีบ่
ใน ดำๆกับทั่วปีในแดงๆกับทั่วปีฟักขาว
อันนี้ ทั่วปี โอ้ฟักขาวอันนี้ฟักสีใดสันแม่
สีขาวคือกัน
ฟักสีขาว อันนี้หอมป้อม
มันคนละพันธุ์ อันนี้หอมปลอมหอมซี่
หอมป้อมกับในผักซี่ลาวค่ะพี่น้องอุ้ยพี่น้องมีหอดอันนี้ของผู้เฒ่าเด้อบาทนี้เด้อ อันนี้เป็นแกงคูนค่ะพี่น้องผู้ใด
อันนี้เป็นพูดมันเหลือเท่านี้
แกงคูนแกงคูนก็มีเป็นต้นแกงคูนแม่ค่ะพี่น้องผู้เฒ่าเอาไปกินหมาก
อันนี้ กินหมาก
อันนี้ก็ปูนบ่แม่นี่ปูน
ปูนเคี่ยวหมาก
เคี่ยวหมาก
กินข้าวไป
นี่ขิง
กินแล้ว อุ้ยมากกว่าบ่ท่านข้าวหวานมันเบิดดอก
ต้นขิงค่ะพี่น้องต้นขิง หน่อไม้มัดหนึ่งเหลือหน่อไม้ก็เหลือมัดเดียวค่ะพี่น้อง
อันนี้มันจะเป็นขิงบ้านเฮา
หน่อไม้ อันนี้ขิงหน่อยบ่แม่
ขิงบ้าน
ขิงหน่อยขิงหน่อยขิงบ้านเด้ค่ะนี่ค่ะ ในบักอือกับมี
อันนี้หวานมดลูก
ไปว่านว่างถุงยางไว้เต้นพ่อเด็ดอีกได้บัดนี้
โอ้ยบานนี่หัวเดียว
วันชักมดลูกวันชักมดลูก
โอ้ยน้ำขึ้นกับถุงยางอีกนะ
อันนี้เป็นบานนี่ยังบานหัวเดียว
ขมิ้น
อันนี้หวานอันนี้เขามิน
วันลิซี่ดวงค่ะพี่น้อง แม่นหวานนี่อย่างแน่ผลเป็นถุงเป็นถุงอยู่ผลแม่
เอาตั้งไว้นี่ไปยังนี่กู้มานี่ไว้นี่
ถุงยางอีก
มันมาละจังหวัดยาย
เอาไปว่างไปเต้นพ่อเด็ด
เอา
ยายมัดละจักบาทเพิ่นถาม
ยายมาละจักมาละจักบาท อันมาละ20 บาท
มัดละ20 บาท มัดละ20 บาท
พอปัจจุบันมันก็เป็นหัวโคโลหัวใหญ่ๆ
เอาอันนี้กระแหนงมัน
แหนงมัน
โอ้ก็เป็นหัวโคโล
อันนี้แหนงมัน
ก็เป็นหัวโคโลที่คุณยาย บอกว่ามีแห้งมีอยู่สั่น
อันนี้ก็หัวเข่ามันก็เป็นศิลานี่
เออแม่นแม่นอันเดียวกันนี่ดี
อันเดียวกันก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังลูกละ
วันชักมดลูกค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
บ้านชักมดลูกว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นร้านรองเท้าค่ะพี่น้องเป็นร้านรองเท้า ค่ะเป็นเม็ดผักในผักค่ะพี่น้องเป็น พริกแห้งหอมแดงกระเทียมค่ะพี่น้อง พริกแห้งหอมแดงกระเทียม อันนี้ก็เป็นร้านของใส่ค่ะพี่น้องเป็นร้านของใส่ของสอย อันนี้เป็นตลาดเช้าตลาดเช้าหน้ากลางค่ะพี่น้องค่ะ เช้าหน้ากลางค่ะพี่น้องทุก15ค่ำค่ะพี่น้องค่ะ ตลาดเช้านากลางทุก15ค่ำค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้พวงมาลัยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นมาลัย มาลัยไหว้พระค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เสื้อชั้นนอกชั้นในมือสองมีหอดมือหนึ่งมือสองเลยค่ะ มือหนึ่งก็มีมือสองก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองในเด้อค่ะ ถ้ามีคลิปหน้าคลิปใหม่เฮาก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ